ครับเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆท่านเลยนะครับพามารับชม บรรยากาศนะครับ ลูกน้องนะครับผม <laughs> หรือว่าพนักงานนะครับ <laughs> ยกข้าวนะครับผมเนาะนะครับ เมื่อวานไม่อยู่นะครับเนาะ แข็งแรงนะครับผม <coughs> นี่เห็นไหม ไปเอาข้าวมาจาก ไรในบ้านนะครับผมเนาะ กลางบ้านนะครับผม ซุกรถเข็นไป เอาข้าวที่ กลางบ้านนะครับผมเนาะ นี่ นี่ครับ เอ้ยเหยียบไก่ เหยียบไก่ นี่ครับผมเนาะ <coughs> ครับ มี นกเขานั่นเลย นกเขาเห็นไหม นี่มานี่ จุกูจุกู นี่แข็งแรงนะครับแข็งแรงมากเลย <laughs> เมื่อวันแกไม่อยู่บ้านนะครับผมเนาะ ไปค้นพื้นนะครับ รายได้เขาเยอะนะครับผมเนาะแกได้ ทั้งสองเด้งสามเด้งนะครับ ได้รับเงินเดือนฮะ หลังจากที่ <coughs> นี่นี่ นี่นี่ โอ้ นี่ ตัวนี้ แล้วบ่มือบ้านแล้วบ่คนพื้นแล้วบ่มือบ้าน
เฮ้ย
ตัดพื้นแล้วบ่
เนี่ยโอ้ย แม่ อะไรคือรถเราจะมาขายที่ไหน
นี่ครับผม แบกข้าวไปใส่รถแล้วนะครับผมเนาะเป็นข้าวสารนะครับทุกท่านนะครับ นี่คือเป็นข้าวสารนะครับผม หลังจากเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านนะครับผมเนาะ มาแล้วเดินมาแล้วนะ
มันใช่ของปุ๋ยอะไร พอพ้นวันอยู่เว้ย
พูดรถอยู่ตรงโน้นจอดอยู่พูนเห็นไหม แบกไปแล้วนะครับ โน่นโน่นโน่นเห็นไหม <laughs> พูดเต็มเลย แบกเข้าเดินเร็วมากนะ <laughs> สุดยอดนะครับผมทุกท่านนะครับผม แต่ว่าแกเป็นคนแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงนะครับ ตื่นเช้ามากินข้าวเราก็กินกาแฟนะครับทุกท่านเนาะนะครับนี่เดินมานะครับแกเป็นคนแข็งแรงนะครับนี่มานะมา ขึ้น เบรกไปแล้วนะครับทุกท่าน เบรกไปแล้ว ได้เข้าเมื่อวานมาทั้งหมด5 สอบนะครับ แต่ว่าแกไม่อยู่บ้านเมื่อวานนะครับ นะครับ นี่คือลูกน้อง พนักงานขาประจำนะครับเนาะ นะครับเป็นพนักงานแบกข้าวขาประจำนะครับ ครับ สุดยอดนะครับผม แบกข้าวสารขึ้นรถ ทั้งแบกข้าวสารทั้ง ยกข้าวสารขึ้นรถทั้ง <coughs> เดี๋ยวไปเอาข้าวมานะครับซองกระสอบ <coughs> กินกาแฟหรอบ่
กินแล้ว
อ่ะขึ้นรถเลย
เรียกที่เขา
นะครับผมเนาะ
ไม่ยากไม่
แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านนะทุกท่านเนาะนะครับ เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านนะครับผม นี่ เตรียมแล้วนะครับเอาพอหลังจากเอาข้าวขึ้นรถเสร็จนะครับผมเนาะนะครับ ก็ เตรียมพร้อมนะครับ จะไปส่งข้าวนะครับผมเนาะ <coughs> เตรียมพร้อมนะครับผม <laughs>
เนี่ย
เตรียมพร้อมนะครับผม <coughs> นี่นะครับพอเอาข้าวขึ้นรถเสร็จก็ สูบยานะครับมวนยาเนาะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ผมขอบคุณที่ เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะครับ แล้วก็ หัวใจ <coughs> หัวใจทุกๆดวง ยัง นะครับผม <coughs> แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ
หอดเลย
เดี๋ยวไปกด สวยๆ นะครับ
เอาโลดเอาโลด
<laughs> นะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้า ชอบก็กด ไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีก ต่อๆไปนะครับผมวิดีโอคลิปนี้ก็ ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ